กลับมาอีกครั้งนะครับ1ปีมีเพียง1ครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือน5นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน5ปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน700 มิลลิลิตร3ขวดนะครับเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคา150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คุณ1นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ การเลือกตั้งเมืองไทยนะครับก็ผ่านพ้นไปแล้วครับผลเลือกตั้งก็ออกมานะครับผมก็ฟังจากหลายนักวิเคราะห์นะหลายมุมมองทั้งคุยกับสมัครพรรคพวกเพื่อนฝูงต่างๆนะครับก็เห็นเหมือนเห็นแตกต่างกันไปนะครับ แต่นี้จะมาชวนคุยกันนะครับว่าสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงมาถึงไทยนะครับหลังประชาชนตัดสินใจนะครับ จริงๆแล้วไม่มีอะไรเสียนะครับหากมุ่งมั่นแก้ไขสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งผมบอกแล้วนะครับว่าการบริหารจัดการบ้านเมืองก็ดีนะสิ่งต่างๆที่เกิดปรากฏก็ดีเนี่ยมองว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติก็ได้นะหลายคนก็คงสัมผัสแหละ แล้วก็คงจะรับรู้เรื่องราวต่างๆในช่วงระยะเวลา 10-20 ปีที่ผ่านมาถึงเรื่องของปัญหานะทางการเมืองสังคมเรื่องเศรษฐกิจอะไรต่างๆนะซึ่งมันมีความสลับซับซ้อนนะและมีหลายเรื่องที่เป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างต่างๆนะครับ เอาเป็นว่าสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงมาถึงไทยแล้วนะเนื่องจากว่านะประชาชนนะออกมานะเลือกตั้งกันแล้วก็หลังจากที่ประชาชนตัดสินใจแล้วเนี่ยนะถ้าทำสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับจะไม่มีอะไรเสียหายเลยถ้ามุ่งเน้นแก้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ข้อหนึ่งก็คือเรื่องของปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันในบ้านเราต้องยอมรับนะครับว่าในช่วงหนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา นะ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะปัญหาเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยไม่ได้ลดน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้น สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงมาถึงไทยนะถ้าเรามุ่งนะครับนะแก้ไข การทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยสิ่งนี้ไม่มีอะไรเสียหายนะสิ่งเหล่านี้สมควรทำอย่างยิ่งนะครับเรื่องของปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน นะไม่ดีเลยนะครับ อย่างที่2นะครับคือเรื่องของการใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมนะในที่นี้หมายความว่า กฎหมายบ้านเราเนี่ยเท่าที่ผมฟังข่าวมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นเรื่องของสังคมต่างๆ กฎหมายของเราจะเป็นลักษณะการใช้คล้ายๆกับ2มาตรฐานนั่นหมายถึงว่าถ้าเป็นประชาชนคนทั่วไปจะถูกลงโทษแต่ถ้าเป็นคนที่เป็นอภิสิทธิชนนะคนที่มีอำนาจ ซึ่งไม่ถูกต้องทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยมักจะไม่ถูกลงโทษ นี่คือประการที่2นะครับประการที่3นะมุ่งแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจและสังคมนะมันก็ไปสอดคล้องกับในประเด็นที่2นั่นแหละครับนะก็คือว่านะถ้าเราใช้กฎหมายที่เป็นธรรม นะใช้กฎหมายด้วยความเสมอภาคไม่มี2มาตรฐาน นะใช้กฎหมายกับประชาชนคนธรรมดานะกับคนรวยเท่ากันความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจสังคมมันก็จะค่อยๆลดน้อยถอยหายลงไป นะครับประการที่4นะครับ ควรจะเร่งจำกัดความชั่วและส่งเสริมความดีนะอย่าให้ความชั่วร้ายความรุนแรงการเอารัดเอาเปรียบนะช่องว่างต่างๆนะความไม่เท่าเทียมความไม่เป็นธรรมของการใช้กฎหมายเนี่ยมันเกิดขึ้น ซึ่งผมเชื่อว่าที่ผมพูดไปแล้วเนี่ย4อย่างเนี่ย นะถ้าสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงมาถึงไทยหลังประชาชนตัดสินใจ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับที่ผมพูดไปแล้ว4ประการถ้าท่านมุ่งมั่นแก้ไขสิ่งต่างเหล่านี้ และประการที่5นี่ก็สำคัญ นะและผมก็ทำตัวใหญ่ๆเลยว่าสำคัญมาก เพราะถือเป็นเสาหลักของประเทศนี้ก็ว่าได้นะครับนั่นคือการรักษาชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ให้อยู่ดำรงสถาพรนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถามว่าสำคัญอย่างไรนะประเทศไทยมาถึงได้ทุกวันนี้ผ่านร้อนหนาวฤดูกาลโอ้โหนะกี่ทศวรรษกี่ศตวรรษเนี่ยก็เพราะว่า3เสาหลักนี่แหละครับชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะถ้าสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงมาถึงไทย หลังประชาชนตัดสินใจแล้วเนี่ย ถ้าท่านมุ่งรักษาชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไม่มีอะไรเสียหายแน่นอนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ